ดูความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับคนที่ทำคลิปหมิ่นเบื้องสูงนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจก็ได้ควบคุมตัวนายหัสดินอุไรไพรวันซึ่งเป็นหัวหน้าเครือข่ายบรรพตมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะขณะที่จากการตรวจสอบพบค่ะว่ามีคลิปที่ไปฝากไว้ในเซิร์ฟเวอร์ที่ต่างประเทศกว่า 400 คลิปที่มีการเข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูงเจ้าหน้าที่ทหารและพนักงานสอบสวนตำรวจได้ควบคุมตัวนายหัสดินอุไรไพรวันจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาตามความผิดกฎหมายอาญามาตรา 112 และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์หลังจากที่ถูกควบคุมตัวได้จากโรงแรมแห่งหนึ่งย่านมักกะสันตั้งแต่คืนวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยพลตำรวจตรีศิริพงษ์ติมุลาซึ่งเป็นผู้บังคับการปอท.เปิดเผยค่ะว่าจากการสืบสวนพบค่ะว่านายหัสดินนั้นได้มีการอัปโหลดข้อมูลในลักษณะบิดเบื้องสูงกว่า 400 คลิปแล้วก็ฝากไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์ที่สหรัฐค่ะโดยใช้โปรแกรมแปลงเสียงเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมตัวได้ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ระบุนะคะว่ามีการจับกุมเครือข่ายบรรพตได้แล้วทั้งหมด 7 คนซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาพร้อมกับยอมรับค่ะว่าเป็นผู้จัดทำและเผยแพร่คลิปแต่เพียงผู้เดียวโดยไม่รู้จักกับคนที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้แล้วก็ขอรับในสิ่งที่ตนเองได้ก่อไว้พร้อมกับเตือนให้ประชาชนนะคะระมัดระวังในการบริโภคสื่อแล้วก็วอนเครือข่ายที่กระทำผิดในลักษณะเดียวกันให้เข้ามอบตัวกับตำรวจค่ะ